เออฮ่องกงคนไปเยอะ
ครับผม
ฮ่องกงคนไปเยอะเพราะประเทศเพิ่งเปิด
อ่านะครับแล้วก็อากาศ
อืม
บางคนต้อง
ก็เย็นๆอยู่
ต้องไปไหว้ไปแก้ไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าขอไว้ตั้งแต่ก่อนโควิด
เออใช่ถูก <laughs> ต้องกลับไปซ้ำนะ
เนี่ย ผมก็ต้องไปเหมือนกัน
อ๋อพูดไปไม่ได้
ก็เดี๋ยวกะว่าน่าจะช่วงสักประมาณภายในสามเดือนข้างหน้านี้แหละ
อ่าโอเค
ใช่
แม่นึกว่าว่างไปต้นเดือนหน้าไปพร้อมกัน
ขอไว้ตั้งแต่ก่อนโควิด
เหรอพาพีเจไปดิ
คุณไปตอนไหน
ไปดิสนีย์หน่อย
ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องดูต้องดูก่อนแต่ไม่ได้เอาลูกไป
แต่แต่เขาบอกว่าเออแต่แต่เขาบอกว่าตอนเนี้ยญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยแนะนำให้เอาเด็กไปเที่ยวแล้วนะ
อืมทำไมอ่ะ
เออ
คนเยอะ
อ๋อเหรอ
แบบเยอะแบบเด็กหลงเยอะด้วยตอนเนี้ยญี่ปุ่นเด็กหลงเยอะ
หาเด็กไม่เจอ
เฮ้ย
โดยเฉพาะในดิสนีย์แลนด์ในยูนิเวอร์
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
แซล
อ๋อ
เออ
คือเด็กเยอะจริงๆ
งั้นไปฮ่องกงดีกว่า
เพราะว่าพี่เข้าใจบอกว่าญี่ปุ่นตอนนี้มันเหมือนน่าจะเป็นแบบ first stop after แบบเกาหลีอะที่คนแบบโหวตว่าอยากไปเนี่ยตุ้มเชื่อเลยนะเดือนหน้าสงกรานต์อะ
อ่าฮะ อ่า
ญี่ปุ่นเกาหลีฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ย
เจอแต่คนเจอแต่คนไทย
ไต้หวันต้องมีแต่คนไทยแน่ๆแน่ๆเลยอะเพราะอันเนี้ยเราแบบฟรีโควิดแบบ
อ่า อืม
officially สักที
โอเคเปิดเต็มที่ไงนะครับอ่าฮะอ่
อ๋อ
พี่กวงบอกว่า
า
กาเบรียลเจซุสโทรมาละ
เอาจริงเหรอ
อ๋อ
ครับผม
เอาได้สิ ครับอ่ะเดี๋ยวกลับมาสกูเดียวกับแฉ
เบรกก่อนเบรกก่อน ข่าว
ข่าว
ชาว
เช้า
เช้า
พุทธตูมครับ
ฮะ
แฉข่าวเช้า